สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่ไฮไลท์ข่าวเด่นหนังสือพิมพ์เพชรภูมินะคะ พบกับดิฉัน จันทิพย์พวงน้อย รับหน้าที่พาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่น ฉบับวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2566 ฉบับนี้มีข่าวใดน่าสนใจ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เปิดเกมรุกบุกเมืองเพชร นำผู้สมัครสสเพชรบุรี นายกิตติทรัพย์วิสุทธิ์ นายชัยนามว่องไว และนายพานุมาตรอังกินันท์ตระเวนหาเสียงหลายอำเภอ ชูนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจ การเกษตร การประมง การท่องเที่ยว ต้องเปลี่ยนเพื่อพ้นวิกฤต เชื่อมั่นคนเมืองเพชรให้โอกาส แม้ไม่เคยมีสสในพื้นที่มาก่อน ส่วนนางทิวันรัตน์อังกีนันท์นายสาธิตอุ๋ยตระกูล และจ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศล คาดว่าจะเปิดตัวสังกัดภายในเดือนมกราคมนี้ มิจฉาชีพมารศาสนาเหิมเกริม อ้างชื่อเจ้าอาวาสปลอมบัญชี สั่งจองวัตถุมงคลพระผง เหรียญหลวงพ่อวัดมหาธาตุ100 ปี ในเฟซบุ๊กปลอม ใช้ชื่อพระอาจารย์วาทีวรวัฒน์มหาธาตุเพชรบุรี ประธานชมรมพระเครื่องจังหวัดเพชรบุรี ประณามคนแอบอ้าง จะพบแต่ความวิบัติ วัดมหาธาตุให้ตัวแทนไปแจ้งดำเนินคดีแล้ว
ผู้ที่ได้กระทำการเช่นนี้ให้เลิกซะ แล้วก็บรรดาสาธุชนทุกท่านที่มีความประสงค์จะร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดมหาธาตุแล้วก็จะรับวัตถุมงคล ก็สามารถติดต่อสื่อสารผ่านทางวัดมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดเพชรบุรีได้ แล้วก็ถ้าเกิดจะมีการโอนเงินทางออนไลน์ ก็ให้ก่อนโอนให้เช็คชื่อบัญชีให้ดี ว่าเป็นบัญชีของวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี เราก็จะไม่โดนกลุ่มมิจฉาชีพได้หลอกลวงเอา ก็ขอเจริญพร
เกิดเหตุสลด อุทาหรณ์การขับรถ เมียขับรถไม่เก่งถอยรถออกจากบ้าน พลาดเหยียบคันเร่งแรง รถถอยข้ามถนนหน้าบ้าน พุ่งลงบ่อน้ำเกษตรชุมชน สามีที่นั่งมาด้วยช่วยภรรยาจนรอด แต่ตัวเองจมน้ำเสียชีวิต ทำลายซากหมูเถื่อนที่ชะอำ 700,000 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 123 ล้านบาท มากสุดเป็นประวัติการณ์นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลั่นเอาจริง ระดมทุกภาคส่วนร่วมปราบปราม ชี้เนื้อและเครื่องในสุกรลักลอบนำเข้าอันตราย อาจมีเชื้อโรคระบาด ไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ทำลายกลไกราคาหมูในประเทศ แม่สุดช็อก เพื่อนบ้านโหดลั่นกระสุน 9 มม.ยิงหัวลูกชายกระเด็นตกจักรยานยนต์ตายต่อหน้า สาเหตุแค่เรื่องเข้าใจผิด คิดว่าผู้ตายทำลายลวดขึงไฟฟ้ากั้นคอกวัว ทั้งที่ผู้ตายปฏิเสธแต่ก็ไม่ยอมรับฟัง กลางวันหาเรื่องชกต่อย แต่ไม่ยอมจบ ตกเย็นตามไปยิง ตำรวจเร่งล่าตัวแล้ว สุดทึ่ง พบสัปเหร่อแต่งตัวหรู ใส่สูทผูกเนคไทขณะจัดการศพ เจ้าตัวเผยเป็นการให้เกียรติผู้ตายและญาติผู้วายชน ไม่หวั่นคนหัวเราะเหยียดหยัน ถือเป็นอาชีพสุจริต คนยากไร้ยินดีทำให้ฟรี พลิกหน้าในอ่าน คอลัมน์คิดอย่างสามัญ อาจารย์ล้อมเพ็งแก้ววิภาค พรรคการเมืองยุคเลือดไหลออก วิ่งย้ายพรรคกันฝุ่นตลบ ลุงตู่จะได้อยู่ต่อหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาประชาชน และอ่านรายงานพิเศษ เปิดใจชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร กับการทำหน้าที่แจ็คผู้ล้มยักษ์ ผนึกกำลังวางแผนจับทุจริต อธิบดีกรมอุทยานได้คาหนังคาเขา คอลัมน์เส้นทางชีวิตฉบับนี้ พาไปศึกษาประวัติพระพิพิธพัชโรดม หลวงพ่อหน่อย รองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี เจ้าอาวาสวัดพระรูป รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เพชรบุรี ผู้ถึงพร้อมศีลาจารวัตร เคร่งครัดพระธรรมวินัย คอลัมน์สภากาแฟฉบับนี้ ชวนไปจิบกาแฟ ลิ้มลองอาหารไทยพื้นบ้าน อาหารอีสาน อาหารป่ารสแซ่บจัดจ้าน ฝีมืออดีตสาวนักข่าว นักประชาสัมพันธ์ ที่ร้านนาหนองอางคาเฟ่ ตำบลต้นมะม่วง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี คอลัมน์อาร์ตไลฟ์ฉบับนี้ พาไปร่วมกิจกรรมบุญ วัดขุนตราอำเภอเมืองเพชรบุรี ประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญบูรณะอุโบสถหลังเก่า สมัยกรุงศรีอยุธยา อายุกว่า 400 ปี จากนั้นพาไปชมกิจกรรมดีๆ อบต.ไร่สะท้อนอำเภอบ้านลาด กับการจัดงานถนนต้นตาลครั้งที่2 ชูภูมิปัญญาอาหารคาวหวานจากตาลตะโนด ในคอลัมน์ริดไรฟ์ ปิดท้ายด้วยคอลัมน์เพชรภูมิพระเครื่อง ด้วยประมวลภาพความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ พิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ พิธีมหาพุทธาภิเษกพระผงพุทธคุณ และเหรียญที่ระลึกอนุสรณ์ครบ 100 ปี หลวงพ่อวัดมหาธาตุเพชรบุรี พุทธศักราช 2566 ณ พระวิหารหลวง วัดมหาธาตุวรวิหาร ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ครบถ้วนทุกสถานการณ์ ติดตามอ่านข่าว บทความ สารคดี และบทวิเคราะห์เจาะลึก ได้ในหนังสือพิมพ์เพชรภูมิ ฉบับวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2566 ได้แล้วตามร้านขายหนังสือ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และติดตามข่าวด่วนทาง Facebook Fanpage เพชรภูมิ ฮอตนิวส์ www.petchphum.com และ YouTube เพชรภูมิ Channel นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ